xe bò <laughs> mà xong xong hàng lử lượng sao với bán Strawberry với thao xong hàng rồi lượng đi luôn kín đi luôn xong cả à xong hả ôi xong đừng có đi xong

คนตาคือสวยแท้เออคนตาที่เป็นแพรเลยคนตาช่วยแท้เหมือนผู้หญิงเลยแม่คนตาอุ้ยคนตาคนคิ้วนะฮะรอดอก้องเมนีรอขนาดเลย <laughs> ผมยาวผมยาวยาว่ะ บุคคลน้าดูแฟงจ้าคุณแฟงครับะขอนมนแฟปนยกอขึ้นยขี้ดีบ่เปิดรมันขี้มันไปขี้แทนแม่แมกินซอบลีโซไม่เด้ห่อกินสับลีไม่ด้บ้างรกินได้บ้างมั้ยชอกชอกชอกชจังเลยกินบ้าง กินซาบลีบ่ะช้ะอชอมชอมช่อมชอมชอมอะกินไหม่นกินได้ส้มไหน้าเอ็นหน้าตาสมแบบยอเลยืออหอือโอเคเนี่ยักเลยช่างผมบาป้าใดน้องนี่นะจะตัด San put đềng, mà nè lukin nè kim băng lukin băng kim băng lukin băng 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 Lúc kín băng kín băng lúc kín băng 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 một kinh đỡ ở đây cái <laughs> chi nha cái chi nha bạn phim phim kỳ strawberry bali phim luôn kỳ sau bali tôm qua nong แข็แค่วากินติมดูฟิมกินตมดูฟิมฟิมจ๋ากินสบรีด hmm. ูออะน้องกินดูน้อมัมสบะรีดออชมพตเนาะชมจังเอ้ยหาแม่ละอ้ไอ้ฟิมไอ้ฟิมจ๋าฟิมอหย บิดเล่นบะนี้บิดเล่นบะนี้เพื่อนน่ะเพื่อนปิมลิวจ๋าพิวจ๋าลิวจ้าลูกคนตาคือยาวใช่ไหมพิมจ๋าคันลรได้บะนี้ฮะขันลรได้บะนี้ฮะบับบับ ฟิมไปบายดูฟิมฟิมจ <c ười> <c ười> <t à> um, ๋าบายบายดูบายบายเอซีดูบายบายค่าฮิตกิจกรรมอยู่อ้นั่นก็คืออำสมจิง